แล้วไปตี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 เห็นไหมครับ รูปรถเป็นรูป Tammy หมดเลยนะแต่มีสามสี Tammy จะต้องกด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 รถที่มาจะได้คะแนนนะครับตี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 โอ้โห Tammy ตีใหญ่เลยโอ้เร็วเร็วตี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 โอ้สีฟ้ามาแล้วสีแดงมาแล้วสีเหลืองมาแล้วเร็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 วสีแดงสีแดงสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองโอ้แทมแทมน้อง Tammy ตีมันเลยนะครับเหมือนตีกลองเลยดูสิโอ้กดตีใหญ่เลยนะครับ ตืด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 โอ้ตีตีตีเร็ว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 
오빤 강남스타일.